รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top 5 จาก 200 คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ 45 พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ 88 เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด 5 อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ Green Day ร้านอาหารวาย Happening Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งสำหรับวันนี้ Top 5 จะขอนำเสนอเมนูจานเด็ดสุดพิเศษ ที่ไม่ว่าใครก็ห้ามพลาดในตอนข้าวผัดปู จากกว่า 120 ร้านข้าวผัดปูทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมาแล้วทั่วสารทิศ การันตีแล้วว่า นี่คือสุดยอดร้านข้าวผัดปู ที่แค่ได้กินสักคำ จะต้องจดจำความอร่อยไปชั่วชีวิต และ 5 ร้านข้าวผัดปู ที่ถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top 5 จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรก ข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์ข้าวผัดปูร้อนๆย่านพระราม 5 มาเสิร์ฟถึงที่แล้วครับ จากประสบการณ์กว่า 9 ปี คัดสรรแต่วัตถุดิบคุณภาพดีแบบจัดเต็ม ผัดกันไฟลุกแบบกระทะต่อกระทะกอราชพฤกษ์จึงถูกยกให้เป็นร้านขั้นเทพในดวงใจของใครหลายๆคน
รวดเร็วทันใจ สะอาดอร่อย บรรยากาศน่านั่งสบายๆ
ร้านที่ 2 ข้าวผัดปูฮ่องกง สุดยอดร้านข้าวผัดปูแห่งย่านศรีนครินทร์ที่ไม่ว่าใครได้กิน เป็นต้องหลงทุกราย ข้าวผัดปูสไตล์ฟิวชั่น ผสมผสานความเป็นไทยและฮ่องกงไว้ด้วยกัน อร่อยจนเป็นที่โจษจันไปทั่วสารทิศ
ข้าวผัดปูสไตล์ฟิวชั่นต้องร้านข้าวผัดปูฮ่องกงค่ะ
ร้านที่ 3 จอมยุทธไร้เทียมทาน ข้าวผัดปูขั้นเทพแห่งย่านวังหิน รสชาติที่ไม่เป็นสองรองใคร ทั้งข้าวและเนื้อปูที่วาดลวดลายในการผัด จนแทบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน บวกด้วยสูตรเด็ดที่กล้าฟันธงว่าไม่เหมือนใคร จนได้รับการขนานนามว่า ข้าวผัดปูแห่งยุทธจักรวังหิน
ข้าวผัดปูรสชาติไร้เทียมทาน ต้องข้าวผัดปูจอมยุทธไร้เทียมทาน เท่านั้นค่ะ
ร้านที่ 4 โกยี เทพแห่งข้าวผัดปูชื่อดังจากย่านลาดพร้าว ผัดกันสนั่นหวั่นไหวมาแล้วกว่า 10 ปี เอกลักษณ์อยู่ที่กลิ่นกระทะหอมๆ ที่ได้จากการนำปูและมาการีนมาผัดด้วยไฟแรงสูง ร้านโกยีจึงคึกคักจนเจ้าของไม่มีเวลาได้พักกันเลยทีเดียว
เนื้อปูขาวอวบแบบนี้ต้องร้านโกยีเท่านั้น
และร้านสุดท้าย ข้าวผัดปูเมืองทอง ที่สุดของร้านข้าวผัดปูชื่อดัง แห่งซอยแจ้งวัฒนะ 14 ข้าวผัดปูที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนในการทำใส่ใจในทุกรายละเอียด จึงไม่ต้องแปลกใจที่ใครๆก็ต่างยกให้เป็น สุดยอดตำนานแห่งข้าวผัดปูตัวจริง
ข้าวผัดปูรสชาติภัตตาคารต้องข้าวผัดปูเมืองทองครับ เฮ้
และในช่วงต่อไป 4 ส่วนประกอบหลักของเมนูเด็ดจานนี้ ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปชมสาระดีๆกันดีกว่าครับ ในช่วงอร่อยอย่างมีคุณค่ากับ Green Day คุณผู้ชมคงทราบกันดีว่าการทานผักและผลไม้นั้นมีประโยชน์ แต่บางครั้งอาจไม่สะดวกในการหาซื้อมารับประทาน และผักผลไม้สดๆก็ไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้นาน ผักและผลไม้แปรรูปจึงเป็นทางเลือกหนึ่ง วันนี้เราจะพาไปดูผู้นำผักผลไม้กรอบ ที่ทำออกมาได้ถูกใจผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย และกำลังเป็นที่พูดถึงมากในขณะนี้
มันเป็นกล้วยเลยอะ อร่อยอร่อยผมชอบ
รสชาติอร่อยค่ะ กรอบ หาซื้อง่ายด้วยค่ะ
ผักผลไม้กรอบ ผลิตภัณฑ์ซึ่งผ่านการคัดเลือกวัตถุดิบในการผลิตอย่างเชี่ยวชาญ ใช้กระบวนการทอดด้วยระบบสูญญากาศ อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส มีระบบเหวี่ยงเพื่อให้น้ำมันหลุดออกจากผิวผลิตภัณฑ์ทำให้น้ำและความชื้นระเหยออกมาอย่างรวดเร็ว และมีระบบอบแห้งภายในอุณหภูมิต่ำเพียง 30 องศาเซลเซียส ภายใต้ความดันสูญญากาศ และไม่ได้ใช้น้ำมัน จึงคงความกรอบ สี กลิ่น รสชาติ และคุณค่าทางอาหารไว้อย่างครบถ้วน เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราได้รับคุณประโยชน์แบบง่ายๆ อร่อยอย่างมีคุณค่าจริงๆ ที่สำคัญยังราคาไม่แพงอีกด้วย อร่อยอย่างมีคุณค่ากับ Green Day กลับมาในช่วงที่ 2 ของ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูข้าวผัดปูขั้นเทพ และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า 30 ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด และยังมีนักชิมจากทางบ้าน ที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่านนั่นก็คือ ชัยพัฒน์ปิติสุตระกูล เม้ง หนุ่มมาเท่ผู้หลงไหลในรสชาติข้าวผัดปูมาตั้งแต่เกิด พัสรพันธ์หัวนราช หรือติ๊ก สาวน้อยหน้าหวาน ผู้ชื่นชอบการทานข้าวผัดปูเป็นที่สุดถึงเวลาแล้ว ที่ห้าร้านขั้นเทพของเราจะต้องมาแสดงฝีมือกัน ไปดูกันสิครับ ว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นอย่างไรบ้าง เริ่มจากร้านข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์ข้าวเสาให้ที่ผัดมากับมักกะรีนคุณภาพ รสชาติจึงโดดเด่นโดนใจ เมื่อได้ปูทะเลที่มาแบบสดใหม่ทุกเช้า มาผัดคลุกเคล้ากับไข่ไก่ใบโตๆแบบจานต่อจานกันแล้ว จึงไม่สามารถปฏิเสธถึงความอร่อยแบบขั้นเทพได้เลยจริงๆ ร้านข้าวผัดปูฮ่องกง จุดเด่นอยู่ที่การนำเอารสชาติในสไตล์ฮ่องกง มาผสมผสานกับรสชาติแบบไทยๆได้อย่างลงตัว เนื้อปูม้าก้อนโต โรยลงไปบนข้าวผัดร้อนๆที่นำเอาข้าวหอมมะลิมาผัดกับมักกะรีนและหัวหอม รสชาติที่ได้จึงกลมกล่อม สีสันสวยงามน่ารับประทาน แค่เห็นก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับ ร้านจอมยุทธไร้เทียมทาน ข้าวผัดปูสไตล์จีน ที่มีเอกลักษณ์ตรงการปรุงรสข้าวก่อนนำไปผัด รสชาติที่ได้จึงเข้มข้นเข้าเนื้อ เมื่อนำแครอทซอยและข้าว ผัดคลุกเคล้ากับไข่ และเนื้อปูม้าสดๆ แบบเน้นๆเต็มๆจาน ข้าวผัดปูที่ได้จึงอร่อย ไร้เทียมทานสมชื่อร้านนี้จริงๆ ร้านโกยี ใช้เนื้อปูกรรเชียง นึ่งกับใบเตย จนได้เนื้อปูที่นุ่ม หอม ส่วนข้าวนำมาผัดกับไข่ด้วยไฟแรง ผัดออกมาเป็นชิ้นๆ และมักกะรีนคุณภาพดีที่หอมไม่เหมือนใคร เมื่อส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันในจานข้าวผัดปูจานนี้แล้ว มันก็เลยยากที่จะละสายตาเลยล่ะครับ ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง ข้าวหอมมะลิที่นำไปผัดกับไข่คลุกเคล้าจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันกับข้าว ผสมกับมักกะรีนที่หอมจนแทบจะละลาย ผัดกับปูทะเลสดๆ ตัวใหญ่บึ้มที่ใส่ลงจานแบบไม่อั้นแล้ว ข้าวผัดปูเมืองทองที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้ จึงเป็นสุดยอดข้าวผัดปูที่ครองใจนักชิมมาแล้วหลายยุคหลายสมัย และสี่ส่วนประกอบหลักสำหรับเมนูเด็ดจานนี้ ที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพกัน นั่นก็คือ ผัก ไข่ ข้าว และปู โดยที่เราจะเริ่มจากผักของร้านก่อราชพฤกษ์กันก่อนเลย
ผักนะครับ คุณชานักชิมให้ไปเลยครับผม 9 คะแนนนะครับผม
ร้านข้าวผัดปูฮ่องกงครับ
ผักเนี่ยผมขอให้9เหมือนกันครับเพราะว่าผักแตงกวาเขาสดดีผมแบบเคยกินข้าวผัดที่แบบ แตงกวามันเหี่ยวๆอ่ะแล้วผมรู้สึกเสียความรู้สึกมาก
ต่อกันที่ร้านจอมยุทธไร้เทียมทาน
ค่ะสำหรับผักนะคะติ๊กให้ไปเลยค่ะ9คะแนนค่ะเพราะว่าหั่นตามยาวแนวแตงกวานะคะเรียกได้ว่าเต็มคำเลยค่ะ
ร้านโกยี
ผักร้านนี้นะคะให้ 9.5 คะแนนเลยค่ะเพราะว่าให้ผักหลายอย่างนะคะเต็มๆแบบนี้นะคะเยี่ยมค่ะ
ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง
ให้ 9.5 ครับ เขามีต้นหอมให้แยกทานต่างหากแล้วก็มีแตงกวาครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง มากันที่ส่วนต่อไปที่ช่วยทำให้ข้าวผัดปูจานนี้กลมกล่อมเข้ากันยิ่งขึ้นนั่นก็คือไข่นั่นเองครับโดยที่เราจะเริ่มจากไข่ของร้านก่อราชพฤกษ์กันก่อนเลย
ไข่ให้9คะแนนครับ ก็ทอดก่อนนะครับก็คลุกเคล้าเข้ากับข้าวได้ดีครับ
ต่อด้วยร้านข้าวผัดปูฮ่องกง
ไข่เอาไป 9 คะแนนค่ะเพราะว่าพอผัดกับข้าวนะคะก็จะทำให้ชูรสของข้าวนะคะให้อร่อยยิ่งขึ้นเพราะว่าผัดออกมาได้ข้าวเนื้อดีมากเลยนะคะ
ร้านจอมยุทธไร้เทียมทาน
ไข่นะครับคุณชานะชิมให้ไปเลยนะครับ9คะแนนนะครับผมมีเป็นชิ้นให้เห็นชัดเจนเคี้ยวอร่อยมากครับ
ไปกันที่ร้านโกยี
ไข่ผมให้9ครับเพราะว่าไข่เนี่ย มันมีความเป็นชิ้นๆนะครับอยู่ในเนื้อข้าวแล้วแบบพอมัน มากินด้วยกันกับข้าวกับปูแล้วมันเข้ากันดีครับ
และร้านข้าวผัดปูเมืองทอง
สำหรับไข่นะคะติ๊กให้10ไปเลยค่ะเพราะว่าเขาผัดกับมาการีนหอมกลมกล่อมมากค่ะยิ่งผัดกับข้าวนะคะยิ่งกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ
สำหรับไข่ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงสุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านข้าวผัดปูเมืองทองนั่นเองล่ะครับแต่เรายังเหลืออีก2ส่วนประกอบสำคัญที่จะชี้วัดความอร่อยแบบขั้นเทพของข้าวผัดปูจานนี้ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้างต้องติดตามช่วงหน้านะครับแต่ก่อนอื่นไปดูกันสิครับว่ากว่าจะได้เป็นข้าวผัดปูในหนึ่งจานนั้นเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆในการทำอย่างไรบ้างในช่วงเปิดเมนูเด็ดกันเลยครับ เปิดเมนูเด็ดวันนี้เราจะเปิดเมนูเด็ดกันที่ร้านข้าวผัดปูฮ่องกงกันครับทางร้านมีเคล็ดลับในการทำอย่างไรบ้าง
ในการทำข้าวผัดปูก่อนอื่นเราจะเอาข้าวหอมมะลินะคะที่หุงสุกแล้วมาผัดกับมาการีนแล้วก็ผัดกับไข่ไก่และหลังจากนั้นเราก็จะเอาข้าวมาผัดกับหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ปรุงรส ผัดเขารวมกันแล้วพอเสร็จเราก็เอาเนื้อปูแกะนะคะมาโรยก็เสร็จสิ้นพิธีการทำข้าวผัดปูแล้วค่ะง่ายๆ และนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับข้าวผัดปูของร้านข้าวผัดปูฮ่องกงค่ะ
ยังอยู่กับรายการ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน2ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดจานนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าอีก2ส่วนที่เหลือร้านไหนจะทำคะแนนโดนใจแกนักชิมของเราบ้างไปดูกันต่อเลย มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญสำหรับเมนูเด็ดจานนี้นั่นก็คือข้าว เรามาเริ่มกันที่ข้าวของร้านก่อราชพฤกษ์กันก่อนเลย
สำหรับข้าวร้านกอราชพฤกษ์นะครับผมให้9ครับเพราะว่าตัวข้าวเนี่ยมีความสวยแล้วก็ เนื้อข้าวเนี่ย แน่นแล้วก็รู้สึกว่า เป็นข้าวผัดที่ อร่อยครับ
ร้านข้าวผัดปูฮ่องกง
9 คะแนนครับผมเขาใช้ข้าวหอมมะลินะครับเม็ดใหญ่นะครับหุงได้ขึ้นหม้อนะครับจัดเมนูหน้าตาของข้าวจานนี้ได้สวยงามอร่อยครับ
ต่อกันที่ร้านจอมยุทธไร้เทียมทาน
ข้าวให้ 9.5 ครับ เพราะว่าที่นี่เขาหุงได้สวยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นในการ ปรุงรสมาก่อน
และตามไปที่ร้านโกยี
สำหรับร้านโกยี่นะคะ ติ๊กให้ข้าวไปเลยนะคะ 9.5 คะแนนค่ะ เพราะว่าเม็ดข้าวนะคะ เรียงตัวสวยงามมากค่ะ แล้วผัดนะคะได้กลิ่นไหม้ของกระทะด้วยค่ะ
และร้านข้าวผัดปูเมืองทองปิดท้าย
ข้าวผัดปูเมืองทองนะคะข้าวเนี่ยให้ 9.8 คะแนนค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะผัดใช้ไฟแรงนะคะแล้วก็ ข้าวเนี่ยไม่แฉะนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะคะมันรู้สึกหอมอะค่ะหอมกลิ่นกระทะนะคะแบบว่ามันโดนต่อมอร่อยหอมมากๆเลยค่ะ
สำหรับข้าวนั้นร้านที่ได้คะแนนรวมสูงสุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง และก็มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายที่เชื่อว่าจะต้องถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนั่นก็คือปูนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่ปูของร้านกอราชพฤกษ์กันก่อน
ปูให้ 8.5 ค่ะปูเขาก็สดดีนะคะแล้วก็เนื้อก็ไม่ได้แข็งมากค่ะ
ต่อด้วยร้านข้าวผัดปูฮ่องกง
ปูให้ 9 คะแนนครับ ใช้ปูม้าแกะนะครับ ก็โรย เห็นเป็นเนื้อปูสวยงามครับ
ร้านจอมยุทธไร้เทียมทาน
สำหรับปูนะครับ ให้9คะแนนครับเพราะว่าปูร้านนี้เนี่ยผมว่าโดดเด่นที่ชิ้นขนาดพอดีคำครับผมสามารถตักไปทุกคำแล้วแบบเข้าปากแล้วมีปูทุกคำเลยครับ
ไปต่อกันที่ร้านโกยี
สำหรับเนื้อปูนะคะ ติ๊กให้ 10 เลยค่ะ เพราะว่าใช้เนื้อของกันเชียงปูนะคะ เรียกได้ว่าชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ หอมอร่อยมากๆ
ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง
ปูนะครับคุณชานักชิมให้ไปเลยครับ 9.5 คะแนนครับผมทางร้านใช้ปูทะเลนะครับชิ้นใหญ่ๆโตๆเต็มปากเต็มคำ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงสุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านโกยีนี่เอง เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่านักชิมของเราจะชื่นชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
สำหรับติ๊กนะคะ ชอบข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์มากค่ะ บรรยากาศของร้านเนี่ยชิลน่านั่งมากเลยค่ะ
ร้านที่ประทับใจที่สุดคือร้านแรกครับร้านฮ่องกง
คุณชานักชิมประทับใจร้านมากที่สุดนั่นก็คือร้านโกยี่ครับผม
ค่ะข้าวผัดปูที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือข้าวผัดปูเมืองทองค่ะ
วันนี้ 5 ร้านผมชอบข้าวผัดปูจอมยุทธไร้เทียมทานแยกวังหินมากที่สุดครับ
ถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้ว ในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ร้านข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์จากปิ่นเกล้าเลี้ยวเข้าถนนราชพฤกษ์ฝั่งที่จะไปวงเวียนพระราม 5ลงสะพานข้ามถนนสวนผักและคลองมหาสวัสดิ์ให้ชิดซ้ายทันทีร้านข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์จะอยู่ซ้ายมือถึงก่อนโฮมเวิร์กร้านข้าวผัดปูฮ่องกงจากถนนบางนาตราดให้เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์ทางที่จะไปสมุทรปราการแล้วตรงมาเรื่อยๆจนถึงสี่แยกลาซานให้เลี้ยวซ้ายร้านข้าวผัดปูฮ่องกงก็จะตั้งอยู่หัวมุมทางซ้ายมือเลยร้านจอมยุทธไร้เทียมทานจากถนนเกษตรนวมินทร์ตรงไปทางถนนลาดพร้าววังหินร้านข้าวผัดปูจอมยุทธจะอยู่ทางซ้ายมือระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน 68 กับ 70 โกยีข้าวผัดปูจากถนนเกษตรนวมินทร์ตรงไปทางถนนลาดพร้าววังหินร้านโกยีอยู่ทางขวามือก่อนถึงลาดพร้าววังหิน 93 ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเชล ร้านข้าวผัดปูเมืองทองเริ่มจากถนนแจ้งวัฒนะเลี้ยวเข้าซอยแจ้งวัฒนะ 14 ประมาณ 400 เมตรก็จะเห็นร้านข้าวผัดปูเมืองทองอยู่ตระหง่านด้านซ้ายมือ จากกว่า 165 ร้านกระเพาะปลาทั่วกรุงผ่านการคัดสรรจากขอนักชิมมากมายจากทั่วสารทิศคัดมาเพียง 5 สุดยอดร้านกระเพาะปลาขั้นเทพในสัปดาห์หน้าร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top 5 ของเราบ้างต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ